มาแบ่งปันเคล็ดลับการดูคราบกรุบางขุนพรหมเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นคาดไม่ถึงนะครับ ที่คนอื่นคาดไม่ถึงพี่น้องที่รักครับพระบางขุนพรหมนั้นเป็นพระ ที่สร้างโดยสมเด็จโตแน่นอนสูตรเนื้อต่างๆต้องเป็นสูตรสมเด็จโตนะครับอันนั้นคือเรารู้อยู่แล้วพิมพ์ทรงต่างๆมาจากวัดระฆังส่วนหนึ่งแล้วแกะเพิ่มอีกส่วนหนึ่งสร้างพ.ศ. 2413 โดยเสมียนตราด้วงกับสมเด็จโตอันนั้นเรารู้อยู่แล้วแต่ พอสร้างเสร็จปุ๊บบรรจุในกรุก็จะมีน้ำท่วมปี 2485 นะครับเปิดกรุปี 2500 เพราะฉะนั้นก็จะมีคราบกรุทีนี้ลักษณะคราบกรุนี่แหละครับเป็นจุดหนึ่งที่หลายคน ไม่เข้าใจหลายคนอาจจะเข้าใจหลายคนอาจจะไม่รู้แต่วันนี้อาจารย์นันมาแบ่งปันสไตล์การดูของอาจารย์นันแบ่งปันพี่น้องฟังดีๆนะครับเดี๋ยวค่อยไปลงกล้องกันสิ่งแรกก็คือคราบกรุนั้น จะต้อง สีสันมีอ่อนแก่แปลว่า มีเข้มมีอ่อนมีจางมีเข้มมีอ่อนมีจางนะครับอันที่สองสำคัญมากก็คือส่องเข้าไปนี่ในจะต้องมีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งถ้าแห้งกรอบเลยมันไม่น่าจะเป็นไปได้นะพี่น้องครับจะต้องฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งจะต้องฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งนะครับเรามาดูกันว่าเคล็ดลับนี้จะนำไปใช้ได้หรือไม่เรามาดูกันครับนี่ครับ ลงกล้องกัน เดี๋ยวมาลงกล้องกันพาพี่น้องลงกล้องกัน นี่ครับ ส่องดูดีๆจะมีลักษณะ สีอ่อนแก่แน่นอนสีเข้มสีจางสีอ่อนเห็นไหมครับ แต่จะมีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งเห็นไหมครับ จะมีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้ง เห็นไหมครับจะมีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งนะครับโดยเฉพาะนี่ครับเห็นไหมครับจุดไหนก็แล้วแต่จุดไหนก็แล้วแต่นะพี่น้องครับเห็นไหมครับ จะมีความใสความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งเห็นไหมครับนี่มีความฉ่ำต่อให้สีเข้มขนาดไหนก็ต้องมีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งเห็นไหมครับเห็นไหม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 ไม่แห้งกรอบนะครับไม่แห้งกรอบไม่แห้งด้านไม่ใช่นะครับไม่แห้งกรอบไม่แห้งด้านนะครับนี่เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่นำมาแบ่งปันวันนี้ครับเห็นไหมครับ สีสันอ่อนแก่นะครับมีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งสีสันอ่อนแก่มีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้งเห็นไหมครับ ไม่แห้งกรอบนะครับนี่ครับ สวยงามมากสีสันอ่อนแก่มีความฉ่ำเหมือนอมน้ำผึ้ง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 นี่คือเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆที่นำมาแบ่งปันวันนี้ครับเล็กๆน้อยๆพี่น้องสามารถนำไปต่อยอดได้ สุดยอดครับผม